CookieLand Shop เติมเกม eFootball และเกมอื่นๆอีกเพียบถูกกว่าเติมเองปลอดภัยต้อง CookieLand Shop โน้หนึ่งเติมเกมไวจนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย เติมง่ายๆที่เพจร้านหรือลิงก์ไลน์อยู่ใต้คลิป เติมสนุกไม่สะดุดต้อง CookieLand Shop ไปเติมกันเลย ครับเป็นที eFootball Mobile ทุกคนทุกท่านครับพบกับผมจารย์ต้องอีกเช่นเคยนะครับ สำหรับคลิปนี้จะมาแนะนำสิบแผนที่เป็น formation สี่หนึ่งสี่หนึ่ง และก็ สี่สามหนึ่งสอง รูปต้นคริสต์มาสประจำสัปดาห์นี้ครับในเวลาที่ผมอัดคลิปเดี๋ยวนี้ก็จะเป็นวันที่ สิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับมีคนขอเข้ามาครับอยากได้แผนที่เป็น formation สี่หนึ่งสี่หนึ่ง แล้วก็ สี่สามสองหนึ่ง ในสัปดาห์นี้นะครับผมก็ได้รวบรวมทั้ง สิบ แผนนี้ การยื่นแตกต่างกันออกไปมาฝากพวกเราในวันนี้คลิปนี้ขอสักหนึ่งร้อยไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของช่องจารย์ต้องเป็นบายด้วยนะครับหรืออยากส่งกำลังใจโดยตรงให้กับช่องเป็นบายบายจารย์ต้องสามารถส่ง Super Thanks เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปได้นะครับแล้วก็ตอนนี้ช่องเป็นบายบายจารย์ต้องมีเพจให้พวกเราติดตามกันแล้วนะครับฝากติดตามเพจด้วยนะครับพี่น้องโอเคครับไปดู สี่หนึ่งสี่หนึ่ง แล้วก็ สี่สามสองหนึ่ง ในสัปดาห์นี้นะครับ โอเคไปดู สี่หนึ่งสี่หนึ่ง ก่อนเลยแผนนี้ก็มีมาหนึ่งเดือนแล้วนะครับลองเป็นเคาน์เตอร์จ๋าก็อยากให้พวกเราทดลองทดสอบเล่นนะครับหลักแผนหนึ่งสิบสี่หนึ่งก็ไปที่ทัศมูสรเบททีมสติง โอเคนะครับ ไปที่เบททีมครับ ทีนี้ให้พวกเราเลือกที่ทวีปยุโรป ตามหานะครับ ลีกตุรกีครับแล้วก็เลือกที่สโมสรนี้เลยล่ะแผนหนึ่งสิบสี่หนึ่งกดดันไปแบ็กกลับ ไปดูการยืนของแผนนี้กด default ไปก็จะเป็น formation สี่หนึ่งสี่หนึ่งนะครับนะครับจะเป็นแผนที่กลางโคตรแน่นนะครับรับโคตรแน่นแล้วก็โต้กลับเร็วได้ดีเลยนะครับเทคนิคหลักเป็น long ball counter ล่ะแผนหนึ่งสิบสี่หนึ่งครับไปดูตัวนี้ครับ จะแตกต่างจากนี้นิดนึงครับกลางตัวนี้จะยืนใกล้ๆกันแล้วก็หน้าต่ำหนึ่งตัว เทคนิคหลักเป็น long ball แล้วก็ quick counter ล่ะแผนสี่สี่ห้าก็ไปที่สโมสรเบทีมสติง ไปที่เบทีมครับ โอเคนะครับสี่ตัวแรกครับเลือกที่เอเชียโอเชียเนีย ตามหาครับไฮลักริโวไทลีกครับ แล้วก็เลือกหาครับ สโมสรขอนแก่นยูไนเต็ด เอฟ ซี ล่ะแผนสี่สี่ห้ากดดันไปแบ็กกลับ ไปดูการยืนของแผนนี้กด default ไปก็จะเป็น formation สี่หนึ่งสี่หนึ่งนะครับเป็นหลังสี่หน้าต่ำหนึ่งตัวนะครับการแน่นๆพี่น้องเทคนิคหลักเป็น long ball แล้วก็ quick counter หลักแผนสี่สี่ห้านะครับไปดูแบบสี่หนึ่งสี่หนึ่งแบบเอจินอนะครับตัวนี้ long ball counter จะจ๋าซึ่งเป็นแผนใหม่ที่เข้ามาในสัปดาห์นี้เลยล่ะแผนสี่สามเจ็ดก็ไปที่สโมสรเบทีมสติง ไปที่เบทีมครับ สี่ตัวแรกครับเลือกที่เอเชียโอเชียเนีย ตามหานะครับเจลีกทูครับ แล้วก็เลื่อนหาสโมสรที่เจ็ดล่ะแผน สี่สามเจ็ด กดดันไปแบกกลับ ไปดูการยืนของแผนนี้กด default ไปก็จะเป็น formation สี่หนึ่ง สี่หนึ่ง ครับพี่น้องหลัง สี่ สองข้างเป็นหน้าต่ำ ซี เอฟ หนึ่ง ตัวแบบ Original นะครับแผนนี้แหละที่หลายคนชอบใช้ครับ long ball counter จ้าพี่น้องหลายแผน สี่สามเจ็ด ครับ ไปดูตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็ long ball เหมือนกันจะคล้ายๆทีมขอนแก่นเลยแต่ฝั่งซ้ายจะเป็น center field ทั้งคู่เลยนะครับเทคนิคหลักเป็น long ball counter หลักแผน หนึ่งสามสี่ก็ไปที่สโมสรเบทีมสติง ไปที่เบทีมครับ โอเคนะครับหนึ่งตัวแรกครับลูกทีทวีปยุโรป ทีนี้ครับตามหา ลีกฮอลแลนด์ครับ แล้วก็เลือกที่สโมสรที่สี่ล่ะแผน หนึ่งสามสี่กดดันไปแบ็กกลับ ไปดูการยืนของแผนนี้กด default ไปก็จะเป็น formation สี่หนึ่ง สี่หนึ่ง ครับหน้าต่ำหนึ่งตัวสองข้างเป็น center field นะครับตัวนี้เป็นปีกต่ำเทคนิคหลักเป็น long ball counter หลักแผน หนึ่งสามสี่ ครับไปดูตัวนี้ครับ อันนี้จะยืนแบบ original แต่หน้าตรงกลางจะเป็นหน้าต่ำนะครับ quick counter จะจ๋าเลยหลักแผน สี่เจ็ดสี่ก็ไปที่สโมสรเบทีมสติง ไปที่เบทีมครับ สี่ตัวแรกครับไปที่เอเชียโอเชียเนีย ตามหาครับ เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีกทัวร์ แล้วก็เลือกที่สโมสรที่สี่หลักแผน สี่เจ็ดสี่ก็ดันไปแบ็กกลับ ไปดูการยืนของแผนนี้ก็ default ไปก็จะเป็น formation สี่หนึ่ง สี่หนึ่งครับนะครับแบบ original เลยนะครับแต่ตรงนี้จะแตกต่างที่จะเป็นหน้าต่ำนะครับเทคนิคหลักเป็น quick counter หลักแผน สี่เจ็ดสี่ครับไปดูตัวนี้ครับ อ่าสองข้างนี้จะต่ำลงมานะครับนิดนึงครับตัวนี้ ซี เอฟ เทคนิคหลักเป็น long ball จ๋าๆหลักแผน สี่เจ็ดสองก็ไปที่สโมสรเบทีมสติง ไปที่เบทีมครับ โอเคนะครับสีตัวแรกครับลูกที่เอเชียโอเชียเนีย ตามหานะครับ เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีกทู ก็เลือกที่สโมสรที่สองและแผน สี่เจ็ดสอง กดดันไปแบ็กกลับ ไปดูการยืนของแผนนี้กด default ไปก็จะเป็น formation สี่หนึ่ง สี่หนึ่ง นะครับตรงนี้ครับสองข้างปีกต่ำจะยืนต่ำลงมานิดนึงครับเทคนิคหลักเป็น long ball และแผน สี่เจ็ดสอง ครับไปดู สี่หนึ่ง สี่หนึ่ง กลางลูกสองตัวเรียงกันเป็นหน้ากระดานนะครับตัวนี้เทคนิคหลักเป็นเอาไว้และแผน สิบแปด สิบเก้าก็ไปที่สโมสรเบทีมสติง ไปที่เบทีมครับ โอเคนะครับสี่ตัวแรกครับลูกที่เอเชียโอเชียเนีย ตามหาครับเนชั่นแนล ทีนี้ เลื่อนหาทีมชาติอินเดียนะครับหน้าแผน สิบแปด สิบเก้า กดดันไปแบ็กกลับ ไปดูการยืนของแผนนี้กด default ไปก็จะเป็น formation สี่หนึ่ง สี่หนึ่ง ครับกลางลูกสองตัวครับ ซี เอฟ หนึ่ง ตัวเทคนิคหลักเป็นเอาไว้หน้าแผน สิบแปด สิบเก้า ทีมชาติอินเดียครับไปดูตัวนี้ครับยืนแบบเดียวกันเลยแต่สองข้างจะเป็น center field นะครับเทคนิคหลักเป็น long ball counter จัดจ๋าเลยหลาแผน สี่หกหกก็ไปที่สโมสรเบทีมซิติ้ง ไปที่เบทีมครับ สี่ตัวแรกครับที่เอเชียโอเชียเนียตามหานะครับ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีกนะครับอีลิทครับ ก็เลือกที่สโมสรยูซานฮุนได เอฟ ซี และแผน สี่หกหก กดดันไปแบ็กกลับไปดูการยืนของแผนนี้กด default ไปก็จะเป็น formation สี่หนึ่งสี่หนึ่งครับนะครับเซนเตอร์ฟิลสองตัวที่สามารถเปลี่ยนเป็นกลางรุกได้นะครับเทคนิคหลักเป็น long ball counter หลักแผน สี่หกหกสโมสรยูซานฮุนได เอฟ ซี ครับไปดูตัวนี้ครับ สองข้างจะเป็นจะต่ำลงมาอีกนิดนึงครับสองข้างตัวนี้ยืนชิดกันกับกลางรับนะครับเทคนิคหลักเป็น quick counter หลักแผน สองห้า ยี่สิบหกก็ไปที่สโมสรเบทีมซิติ้ง ไปที่เบทีมครับ สองตัวแรกครับเลือกที่ทวีปเซาท์อเมริกา ตามหาลีกอาร์เจนตินา ทีนี้เลื่อนหาครับ สโมสรที่ยี่สิบหกนะครับพี่น้องในลีกอาร์เจนตินาตรงนี้นะครับ หลักแผน สองห้า ยี่สิบหกกดดันปลายแบกกลับ ไปดูการยืนของแผนนี้กด default ไปก็จะเป็น formation สี่หนึ่งสี่หนึ่งครับสองข้างเป็นเซนเตอร์ฟิลนะครับตรงนี้เลยแล้วก็สองข้างเป็นปีกต่ำหน้าเดียวเทคนิคหลักเป็น quick counter หลักแผน สองห้า ยี่สิบหกครับไปดูตัวนี้ครับ ยืนแบบนี้เลยแต่ตรงนี้จะเป็นกลางรุกนะครับ quick counter จะจ๋าพี่น้องหลักแผนหนึ่ง สิบสาม สิบเก้าไปที่สโมสรเบทีมซิติ้ง ไปที่เบทีมครับ โอเคนะครับหนึ่งตัวแรกครับเลือกที่ทวีปยุโรปตามหานะครับ ตรงนี้เลยครับลีกสเปนทีนี้เลื่อนหานะครับสโมสรที่สิบเก้าพี่น้องนี่ครับอัลเมเรียครับลาแผนหนึ่ง สิบสาม สิบเก้ากดดันไปแบกกลับไปดูการยืนของแผนนี้กด default ไปก็จะเป็น formation สี่สองสามหนึ่งครับการลูกหนึ่งตัวฝั่งซ้ายเป็นเซนเตอร์ฟิลถ้าอยากได้ สี่หนึ่งสี่หนึ่งก็เปลี่ยนจากตัวนี้เป็นเซนเตอร์ฟิลก็ได้หรือจะเปลี่ยนตัวนี้เป็นการรุกก็จะเป็น สี่หนึ่งสี่หนึ่งนะครับพี่น้องเทคนิคหลักเป็น quick counter แผนหนึ่ง สิบสาม สิบเก้าสโมสรอัลเมเรียครับไปดู สี่สามสองหนึ่งกันบ้างลูกต้นคริสต์มาสกลางลูกสองตัวลักษณะการยืนก็จะแตกต่างกันออกไปนะครับตัวนี้จะเป็นเซนเตอร์ฟิลทั้งสามตัวกลางลูกสองหน้าเดียว possession เกมจะจ๋าครับหลาดแผนหนึ่ง สอง สี่ก็ไปที่สโมสรเบทีมซิติ้ง ไปที่เบทีมครับ โอเคหนึ่งตัวแรกครับลูกทีทีวียุโรป ตามหาลีกเดนมาร์กครับแล้วก็ลูกทีสโมสรที่สี่หลาดแผนหนึ่ง สอง สี่ก็ดันไปแบกกลับไปดูการยืนของแผนนี้กด default ไปก็จะเป็น formation สี่สามสองหนึ่ง เซนเตอร์ฟิลทั้งสามตัวกลางลูกสอง ซี เอฟ หนึ่งตัวเทคนิคหลักเป็น possession เกมหลักแผนหนึ่ง สอง สี่ครับไปดูยืนแบบเดียวกันเลยตัวนี้เป็นกลางรับนะครับ long ball counter จะจ้าพี่น้องหลักแผนสองสามแปดก็ไปที่สโมสรเบทีสติ้ง ไปที่เบทีครับ สองตัวแรกครับเบทีทีวีเซาท์อเมริกาตามหาลีกบราซิลดิวิชั่นสองครับ เลื่อนหาครับสโมสรนี้เลยจากแผนสองสามแปดกดดันไปแบ็กกลับไปดูการยืนของแผนนี้กด default ไปก็จะเป็น formation สี่สามสองหนึ่งกลางรับหนึ่งสองข้างเป็นกลางลุกนึกครับหน้าเดียวที่ติดหลักเป็น long ball counter และแผนสองสามแปดครับพี่น้องมาดูทีนี้ครับน่าจะเป็นแผนยอดฮิตในเวลานี้นะครับเดี๋ยวผมจะแนะนำแนวทางการจัดทีมอีกทีหนึ่งนะครับแล้วก็เทคนิคนะครับแผนนี้ต้องตั้งเทคนิคด้วยครับถึงจะโอเคครับเทคนิคหลักเป็น quick counter จ้าครับหลักแผนสี่หกสิบสามก็ไปที่สโมสรเบททีมซิติ้ง ไปที่เบทครับ โอเคสิตัวแรกครับเลือกที่เอเชียชิเนีย ตามหานะครับ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีกอีลิทครับแล้วก็เลือกที่ สโมสรนี้ครับหลักแผนสี่หกสิบสามกดดันไปแบ็กกลับไปดูการยืนของแผนนี้กด default ไปจะเป็น formation สี่สามสองหนึ่งนะครับกลางมันจะถ่างแบบนี้ครับมีการรับหนึ่งตัวแล้วก็สองข้างนี้เป็นกลางลุก ที่ถ่างด้วยเดี๋ยวจะแนะนำแนวทางการจัดทีมอีกทีหนึ่งจะให้พวกเราลองเล่นครับถ้าใครชอบทำชิงวันทูแผน แบบแทงทะลุช่องแผนนี้ตอบโจทย์อยู่นะครับจริงๆหลักเป็น quick counter ล่าแผนสี่หกสิบสามสโมสรซิงไฮ้สุนหัว เอฟ ซี ครับโอเคนะครับไปดูตรงนี้นะครับตรงนี้เทคนิคหลักเป็นเอาไว้ก็ long ball counter ครับ ยืนคล้ายๆกันเลยแต่ตรงนี้จะเป็นสเตย์ฟิลครับ เทคนิคหลักเป็นเอาไว้แล้วก็ long ball counter ล่าแผนหนึ่งสิบเอ็ด สองก็ไปที่สโมสรไปที่ซิติ้ง ไปที่เบติมครับ โอเคหนึ่งตัวแรกครับเลือกที่ทวีปยุโรป ตามหานะครับซิลิเบเคที ก็เลือกที่สโมสรที่สองและแผนหนึ่งสิบเอ็ด สองกดดันไปแบ็กกลับไปดูการยืนของแผนนี้กด default ไปนะครับนี่กด default มาจะเป็น สี่ สี่ หนึ่ง หนึ่ง ถ้าจะได้ สี่ สาม สอง หนึ่ง ก็เปลี่ยนจากตรงนี้ครับเป็นตำแหน่ง attacking midfielder ครับก็จะเป็น สี่ สาม สอง หนึ่ง นะครับพี่น้องที่เราเป็นเอาไว้แล้วก็ long ball counter ครับไปดูตรงนี้ครับ long ball counter จะจ๋าครับยืนคล้ายๆกันเลยหลาดแผนหนึ่งสิบสาม หกก็ไปที่สโมสรเบทีมซิติ้ง ไปที่เบนครับ หนึ่งตัวแรกครับมือทีทวีปยุโรป ตามหานะครับ อาลีสเปนดิวิชั่นสองเลือกที่สโมสรนี้นะครับอีบาเออาร์ครับหลักแผนหนึ่งสิบสาม หกกดดันไปแบ็กกลับไปดูการยืนของแผนนี้กด default ไปก็จะเป็น formation สี่ สาม สอง หนึ่ง นะครับแบบ additional เลยนะครับการลุกสองกลางจะหกเข้ามานะครับ เทคนิคหลักเป็น long ball counter หลักแผนหนึ่งสิบสาม หกสโมสรเอออีบาครับโอเคนะครับก็ประมาณนี้สำหรับสิบแผน สี่ หนึ่ง สี่ หนึ่ง และก็ สี่ สาม สอง หนึ่ง ไม่ต้องแต่งแผนประจำสัปดาห์นี้นะครับถ้าใครอยากได้แผนไหนเพิ่มเติมนะครับ formation แบบไหนเพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์ด้านล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับผมอ่านทุกคอมเมนต์แล้วก็ทำคลิปให้พวกเรารับชมครบทุกคนแน่นอนครับโอเคครับสำหรับที่นี้ก็ประมาณนี้ถ้าคลิปนี้ถูกใจหรือคลิปนี้เป็นประโยชน์นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของช่องจารย์ต้องเป็นโดบายด้วยนะครับฝากติดตามคลิปต่อไปด้วยนะครับกบฏกับ